น้องทำอะไรคะขายน้ำแข็งใสเหรอคะลูก
ใช่จะ ถ้าพ่อโทรมา ขายให้พ่ออ้อนกับแม่ปอยเลย
เหรอ จะขายให้แม่ปอยด้วย
อันนี้คือสระน้ำของเราให้เด็กน้อยของเรามาเล่น
ได้ค่ะ
เอาน้ำออกก่อน
ค่ะลูก
เดี๋ยวใส่น้ำใหม่
ค่ะมาเล่นบ้านใครเนี่ยลูกบ้านใคร
ใส่น้ำ ตาตาโอ้ถุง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 อะถุงถุงอะ ถุง ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เดี๋ยวแม่ยายเก็บให้ค่ะลูก
สระน้ำ นี้ให้เด็กน้อยของน้าฝันเล่น
ค่ะเนี่ย
งานก็คือ
ก็ทำไอ้นี่สิปลาดาวก็วางไว้เต่าก็อยู่อย่างนี้
เตา โอ้
ทำอย่างนี้สวยๆเนี่ยทำอย่างนี้เอาปลาอยู่อย่างนี้เนี่ย
แบบนั้นแหละ โอเคโอเคได้
เรียงไว้สวยๆ ทำภูเขาใหญ่ๆเลยลูกทำภูเขาใหญ่ๆเลย
โอเคได้ แต่มันไม่พอเนี่ย
ทำภูเขาใหม่พร้อมทำใหญ่ๆเลยค่ะลูกขา
แบบนี้
อุ้ย
เพื่อน
สนุกเลยค่ะ <laughs> สนุกเลย